ขอเว้าถึงคนไทยบางคนในเกาหลีเนาะครับเนาะ คนที่รับทำ พาคนกลับบ้านเอ้ย รับแจ้งนั่นรับแจ้งนี่เอ้ย รับพาคนไปเฮ็ดพาสปงพาสปอร์ตเอ้ยเอเจนซี่นั่นละบอกง่ายๆแค่เขาถามว่า สถานทูตไทยในเกาหลีมันอ่านว่ายังไง เขาถามซ้ำนี่ก็บ่บอกเขา อืม มีคนทักมาหาผมล่ะมาถามผมว่าน้าสนอง อันสถานทูตไทยในเกาหลีมันอ่านว่าจังไดข่อยสิให้เฒ่าแก่พาไปเฮ็ดพาสปอร์ตเพิ่นถามผมมาเนาะ ผมก็เลยตอบผมก็เลยเขียนไปบอกเพิ่นว่า สถานทูตไทยน่ะ มันอ่านว่าแทกุกแทซากวันนี่ผมเขียนบอกไปเลยเป็นคำคำเป็นคำไปเลย อ่าเพิ่นก็เลยหอดมือเลยให้เฒ่าแก่พาไปไปเฮ็ดมาเรียบร้อย เพิ่นก็เลยทักมาหาผมล่ะว่า เพิ่นเคยถามคนไทยที่เพิ่นเออรับพาคนกลับบ้านเอ้ยรับลงทะบงทะเบียนอย่างต่างๆนี่ล่ะเพิ่นบ่บอกว่าซั่น เพิ่นมีตั้งแต่อยากให้เฮานี่ อันให้ จ้างเพิ่นพาไป เอาเอาเอาที่อยู่มาเดี๋ยวเช็คเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คระยะทางให้ว่าจังซี่ เพิ่นก็เลยบอกว่า อัน ข่อยสิให้เฒ่าแก่พาไปข่อยอยากรู้ว่ามันชื่อว่าจังไดสิได้บอกเฒ่าแก่เพราะว่าเฒ่าแก่บ่รู้เพิ่นเพิ่นเว้าแค่นี้ล่ะ ก็เรียบร้อยไปเลยเพิ่นว่าเออเดี๋ยวจะถามเดี๋ยวจะถามทางเจ้าหน้าที่ให้ว่าซั่น แค่นี้บ่ต้องถามเจ้าหน้าที่บ่เจ้าก็คือบ่บอกเขาเจ้าไปโลดว่า โอ้สถานทูตไทยเนี่ยภาษาเกาหลีเพิ่นว่าแทกุกแทซากวนเด้อจ้าเด้อครับเว้าไปจังซี่ก็แล้ว เป็นหยังจะต้องเป็นเงินเป็นทองทุกสิ่งทุกอย่างเสียเลยบ่ อันนี้ผมบ่เข้าใจคือกัน คำว่าน้ำใจคนไทยนำกันนี่บ่มีให้กันเสียเลยบ่ซุมื้อนี้มันเป็นจังได ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นเงินทุกบาททุกคำเว้าออกไปแต่ละอย่างนี่มันต้องเป็นเงินทุกอย่างเลยบ่คนไทยนำกันแค่นี้นี่อาศัยกันบ่ได้บ่หรือจังไดอันนี้คือผมบ่เข้าใจอีหลี คันสิเว้าว่าอัน คันเขาบ่ใช้บริการเจ้าของแล้วหั่นโอ้ยก็บ่ต้องบอกละจังซี้ ก็บ่คือบ่คือบ่มองไปอีกมุมนึงว่าโอเคเฮามีน้ำใจกับเพิ่น มื้อนึงเพิ่นอาจจะใช้บริการเฮาก็ได้หรือเพิ่นอาจจะมีคนที่รู้จัก อ่ามีคนที่รู้จักเออเอาผู้นั้นผู้นี้นะเพิ่นแนะนำดีนะอ่าแท็กซี่คนนั้นเพิ่นแนะนำดีนะผู้เพิ่นลงจองทะเบียนนั่นจองทะเบียนนี่พาคนไปหันไปนี่ อ่าเป็นคนไทยนำกันนี่เพิ่นเพิ่นเว้าดีนะเพิ่นให้บริการดีนะ เพิ่นอาจจะมีหมู่มีพวกหรือตัวของเพิ่นเองเวลาเพิ่นอยากกลับบ้านเพิ่นอาจจะใช้บริการเจ้าก็ได้ แค่นี้นึงแหมคือบอกกันบ่ได้บ่มันสิต้องเป็นเงินเป็นทองขนาดนั้นบ่ มันเสียเวลาขนาดนั้นนะบอกแค่บอกว่าแทกุกแทซากวนซื่อๆนี่ผมมาเงือดหลายเถอะ คันอันคำเว้าอันใดเป็นเงินเป็นทองนี่ว่าผมก็ว่ามันผมก็สิบ่รวยเติบแล้วติ จักไผต่อไผทักมาหาโทรมาหาผม จักคนไทยจักคนลาวจักเขมรเว้าไทยได้แน่ก็โทรมาหาผมอยากมาเกาหลีผมก็ให้คำแนะนำไป บ่แม่นน้อยๆเออให้คำแนะนำมานี่บ่แม่นเท่าใดแล้วนะผมบ่เคยว่าสิได้เอาเงินเอาคำนำผู้ใดจักเที่ยบาทหนึ่งสลึงเดียวก็บ่เคยได้นำผู้ใดจักเที่ยบ่คิดสิเอาพร้อม เข้าใจว่ามันเป็นงานของหมู่เจ้ามันเป็นหน้าที่ของหมู่เจ้ามันเป็น มันเป็นหน้ามันเป็นงานของหมู่เจ้าที่หมู่เจ้าต้องต้องทำนะครับรถขับอย่างมันบ่มีดอกของฟรีในโลกแต่แค่บอกซื่อๆว่า สถานทูตน่ะมันชื่อว่าซ้ำนี่อำชื่อว่าจังซี่นี่บอกกันบ่ได้เสียเลยบ่ซั่นเด้ อันนี้คือบ่เข้าใจ คำว่าน้ำใจคนไทยนำกันนี่มันมันเริ่มหายากแล้วบ่ซุมื้อนี้ มันเป็นจังได นะอันนี้อันนี้ผมเว้าไปลอยๆเด้อแล้วแต่สิถือผู้ใดเด้อ นะ นะครับเว้าแค่นี้ละมื้อนี้นะเพราะว่าผมเบิ่งแล้วว่าโอ้คนไทยเฮาบางที่เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็อาศัยกันบ่ได้เนาะผมก็คิดว่าจั่งซี้นะ แล้วแต่สิถือไผเด้อครับมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับถ้าว่าเป็นดูๆแชร์ได้ครับแชร์ไปให้ฮอดอันพวกที่ อัน บ่มีน้ำใจคนไทยนำกัน เด้อครับเด้อขอบคุณครับ